โแห้งแห้งดึงโดดก็มีมากายพันปีแล้วหลังสิ่งทีวรรดานะัจิตาวิทยาทั้งหลายก็ไล่ซ้อนกันอยู่เกี่ยวกับการพัฒนาตนเองความจริงแล้วเรื่องนี้ก็ได้มีซ้อนกันมากเป็นพันๆปีแล้วเพียงแต่ซื้ออาจจะแตกต่างแต่ความหมายนั้นซื้อใดตรงกัน นี่ก็เป็นเพียงความเข้าใจของขนอยเองเพราะเท่าที่อ่านหนังสือการพัฒนาตนเองก็มาหลายหอยเต็มแล้วทุกๆเต็มต่างกอเบาเดืองเดียวกันแต่แตกต่างกันเพียงคู่ภาษาเท่านั้นการคิดดีคิดปวกเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนควรที่จะต้องมีเพราะความสำเร็จทุกอย่าง ก็เริ่มจากความคิดแล้วความคิดนั้นจะพาไปเรื่องของกฎแห่งแห่งดึงดูดเขามาหาเราเองดังทีธรรมะขอทรรอิทที่พระพุทธเจ้าทรงในสอนใบในเวงตนก็คือถูกทางร้ายมีใจเป็นเหตุเมื่อใจเป็นถูกนั่นก็แสดงมาความคิดของเขาก่อความก่อการด้วย มีส่วนหว่วมทำให้ใจเป็นทูกเพราะจิตใจกับความคิดเป็นสิ่งที่แยกออกจากกันบ่ได้แมนแต่ทำในขอใหญ่ๆเพื่อความลดพ้นพระพุทธเจ้าก็ยังทรงตองเริมทีสัมมาทิฏฐิก็คือเรื่องจากความคิดที่ต้องคิดให้เป็นกลาง คิดให้ถูกต้องตามหลักคอยธรรมเมื่อคิดไปในทางที่ดีคิดไปในทางที่ถูกแล้วสิ่งที่ตามมามันจะตามมาเองทางระบบพอโลกนี้มีกฎของอิทธปิปัตญตาบังคับแบบสอนโหบโยมีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้ถ้าเฮานำไปเทียบกับในโหบของความคิดแล้ว มาคิดดีก็ตอนน้องมีเดืองดีๆเข้ามาบ่มีสิ่งนี้จึงบ่มีสิ่งนี้ถ้าเฮานำไปเทียบกับความคิดบาถ้าคิดบด่ดีก็ยอมจะบ่มีเดืองทีดีเข้ามามันเป็นอย่างนี้แท้ๆการคิดดีคิดปวกตามแนมแนวทางวิธีพุธสิ่ง เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่พระพุทธเจ้าก็ได้สอนใบนานแล้วและก็ว่ได้แตกต่างอันใดเกี่ยวกับการคิดปวกตามที่นักกิตาวิทยาลุใหม่ได้สอนกันใบกันอยู่เรื่อยๆดังนั้นไทยคิดนี้ก็ขอฝากเป็นขอคิดคติเตือนใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้คนที่ทานหัก ขอให้วันนี้เป็นวันที่มีความสุขและประสบผลสำเร็จใดโดยไว้ขอขอบใจ